อ่าโดนเลยโอ้ ติ๊งติ๊งติ๊ง เออเออเออไปฮะจังหวะนี้ อย่าไปกลัวมันดิฮะ จุดไฟเราไปสู้กับมันเลยครับ ไหนๆก็มันกัดกูแล้วกัดกูเหรอคิดว่ากูจะยอมเลยหมาป่ามึงกลับมา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมตูดยาวตุ้ย The Long Dark นะมาเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีมุกจะเล่นนะครับตอนนี้อยู่กันใน part ที่สามแล้วนะครับซึ่งผมได้ไปสำรวจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในที่ที่เราเคยสำรวจไปแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะออกไปให้ดูนะครับว่าผมอยู่ที่ไหนฮะออกมาจากแคมป์นะฮะแล้วก็เดินมาตามแม่น้ำนะครับแล้วก็จะเจอ กับเนี่ยฮะมันเป็นแบบตึกใหญ่ๆแบบนี้ครับผม นะซึ่งเรายังไปค้นหาสิ่งของยังไม่หมดนะครับเพราะว่าผมเพิ่งมาถึงแป๊บเดียว นะแล้วก็เจอหมาป่าตัวหนึ่งครับผมเจอหมาป่าโอ้โหคือตอนแรกเราก็กำลังดูของอยู่ดีฮะแม่งตะครุบเราครับผมแต่ผมข้ามไปเรียบร้อยแล้วฮะเย้ ข้ามหมาป่าได้เว้ย <laughs> นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในนี้มีเอียงนะฮะ ก่อนอื่นก็ เราจะต้องเอ่อทำการนะครับ โดของให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะโดได้นะครับผมหามันอยู่ที่เรามองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยฮะเดี๋ยวผมต้องหาอ่าตะเกียงนะครับเพราะว่าผมเห็นตะเกียงอันใหม่อยู่เพราะว่าตอนที่ผมหลับแม่งลืมปิดตะเกียงแม่งโคตรซวยอะครับตะเกียงดับเลยนะเรียบร้อยอ่ารู้แล้วฮะคิดออกแล้วเราครับคบเพลิงได้นี่หว่าเพิ่งได้น้ำมันมานะครับผมโอเคครับคบเพลิงเลยครับผม โอเคมีคบเพลิงแล้วเว้ย โอเคครับผมแล้วก็ใช้คบเพลิงครับสวมใส่ฮะแล้วก็จุดมันสิครับ วู้นะครับนี่คือวิธีเอาตัวรอดนะครับเย้ มีคบเพลิงแล้วท่านผู้ชมหุ้ยมีตู้เซฟเว้ย โอ้โห เฮ้ยได้ยินกิ๊กกิ๊กนะฮะ เฮ้ยเอาเมื่อกี้ก็ได้แล้วโอ้โห ประมาณยี่สิบแล้วก็เกือบสี่สิบนะครับผมอันแรกยี่สิบห้าครับผม อ่าแล้วก็ถอยหลังครับ อยู่ประมาณที่สิบกว่าๆ อ่าแล้วก็ไปข้างหน้าครับประมาณสามสิบ ประมาณสามสิบประมาณสามสิบ อึ๊บ สี่สิบแล้วเว้ยสี่เอ็ด ย่าได้เว้ย เยี่ยมเยี่ยม
Okay.
เยี่ยมกระสุนโอ้โหมันแหลมไข่ แหลมไข่แหลมไข่โอ้โหได้ชุดมาครับผม โอเคเรามีสองชุด อ่าได้ ว้าเสื้อคลุมกากกว่า กากกว่าธรรมดาเหรอเนี่ยโอ้โหจะร้อง โอเคงั้นเดี๋ยวเราทำการ action มันออกเลยฮะ แยกส่วนนะเราจะเอาเศษผ้าเผื่อไว้ครับ torch นั่นเองนะครับผมเพราะ torch เนี่ยสามารถไล่หมาได้นะครับ รู้สึกว่าจะอย่างนั้น โอเคใส่มา อะอะไรไม่ใช้แล้วก็ action ทิ้งครับ เผื่อเอาไว้ซ่อมแซมได้ โอเคเดี๋ยวหาอะไรกินให้มันอิ่มก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องนอนอีกแล้วนะครับง่วงอีกแล้ว <laughs> ง่วงบ่อยมากนะเกมนี้โอ้โหมีอะไรที่ทำให้ไม่ง่วงบ้างไหมเนี่ยน้ำก็จะหมดนะครับ ต้องหาเตาไฟให้ได้ด้วยนะครับผมเอาละจังหวะนี้ <laughs> อาหารหมด อดล้างตูดนอนดีกว่าครับโอเค นอนสักอ่านอนให้เช้าพอดีครับโอเคนอนสักหกชั่วโมงนะครับผมโอเครู้สึกในที่นี้จะมีหมาป่าอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ไม่ไม่เจอแดกแล้ว <laughs> นะเพราะเราฆ่ามันไปเรียบร้อยแล้วฮะนี่เลยฮะเป็นพยานได้เนื้อหมาป่าต้องภูมิใจสักหน่อยไงเพิ่งฆ่าหมาป่าได้ตัวแรกของโลกนะครับตอนนี้ก็เป็น ในส่วนของการเริ่มการโดนะครับผมโดครับผมโดของโดโด อ่าเสร็จเหล็ก โดของไปให้หมดฮะโอ้โหในนี้ออกจากกว้างใหญ่ไพศาลเดี๋ยวทำการตัดอันนี้ครับผมที่เราต้องตัดอันนี้เพราะว่าเราจะเอาไว้ว่าทำท็อตนั่นเองนะครับ เนี่ยไอ้พวกนี้มันทำท็อตได้นะเราต้องเก็บไว้ มันใช้ประโยชน์ได้อย่างดีนะครับโอเคเดี๋ยวครับท็อตเพิ่มคือร่างกายขาดท็อตไม่ได้ครับถ้าขาดท็อตนี่เหมือนเป็นใบ้นะครับ โอเค เอ๊ะแต่ที่จริงเราใช้ไม้ขีดก็ได้ปะวะ ไม่เป็นไรฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ ครับมาขนาดนี้ก็ใช้ใช้ไปเลยครับ อ่าได้ลูกกระสุนลูกกระสุนปืนเยอะมากนะครับแต่ยังไม่มีปืนให้ใช้แหมรู้สึกว่ามันดีจริงๆนะครับชีวิตดีดี <laughs> อ่า ค้นนะค้นให้ทุกอย่างครับค้นของให้หมดฮะ ได้กาแฟ ตอนนี้ขอของกินก่อนได้ไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวตายขึ้นมายุ่งนะครับเสื้ออีกแล้วครับ ผม
Pack is getting too heavy to carry.
หนักเกินไปแล้ว ก็บอกแล้วว่าอย่ากินเยอะเห็นไหมอ้วนเลย โอเคเดี๋ยวเราทำการ action อันนี้ทิ้งนะครับเพื่อให้ได้เศษผ้ามาไว้ครับผม แม่งน้ำหนักเกินนะฮะ ไปถึงเวลาเดินต่อในนี้แม่งโคตรมืดนะครับ อ่ะเอา torch อีกก็ได้อ่ะเอาจุดพิษโอ้โหจุด flare เฉยไม่เป็นไรครับ ใช้ flare ก็ได้แนวแนว เนี่ยฮะทางนี้ทางที่ผมตามหมาป่า เพื่อฆ่ามันนะครับ เวลาเราถือท็อตเนี่ยเราสามารถตีหมาป่าได้ นี่ไงมีถังจุดไฟเว้ย ลองก่อไฟดิ หวังว่ามันอาจจะย่างเนื้อได้นะครับถ้าย่างเนื้อได้เราก็จะสบายมากนะครับผม เราจะได้ย่างเนื้อหมาป่าที่เราได้มา โอเค ไม่ได้นะครับบางทีก็มีก่อไฟไม่ขึ้นคือไม่เข้าใจนะครับคือพี่เกตไม่เข้าใจจริงๆก่อแล้วไม่ติดนะแสดงว่าอาจแบบหนาวมากอะไรเงี้ยเห็นปะ ก่อไม่ติดนะครับเราอาจจะต้องใช้ตัวเชื้อไฟ เพื่อให้มันก่อได้ง่ายขึ้น อากาศมันอาจจะหนาวไป นะครับอ่าได้ครับผมโอ้โหมันเยี่ยมเลย นะฮะทำการ cooking ไปเลยฮะเนื้อหมาป่า โอ้โหโหโหหมดเร็วหมดเร็ว หมดเร็วหมดเร็วเกินไปแล้ว add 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 fuel โอเคครับ add fuel ครับ อ่าเยี่ยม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  เดี๋ยวทำอาหารก่อนนะฮะ cook ไปครับผม เผื่อไว้กินนะฮะเดี๋ยวเราต้องนอนที่นี่อีกรอบหนึ่งแล้ว นอนบ่อยมากนะครับนอนทีละห้าชั่วโมงนอนอีกแล้วท่านผู้ชมการนอนเนี่ยมันก็ทำให้เลือดเราเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเรานอนตอนที่สุขภาพเรายังดี นะครับดีหรือเปล่าวะ หวังว่าดีนะอ่าถ้าดีเลือดจะเพิ่มเห็นไหมฮะสังเกตขอบจอนะครับจะเห็นว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นนอนบ่อยๆก็ดีนะครับแต่การนอนเนี่ยเราก็ต้องกินให้อิ่มด้วยนะครับอย่าปล่อยให้สุขภาพเราแย่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดื่มน้ำต่อแล้วนอนต่ออีกครับนอนต่อได้ปะวะน่าจะได้นะ <laughs> ตอนนี้ขอขอแบบรีบนะครับ เราต้องรีบหน่อย รีบนอนหน่อยนะไม่งั้นเราอาจจะตายได้นะครับ อ่ะขอนอนอีก เพราะตอนนี้ตอนคืนผมไม่ค่อยชอบตอนคืนนะนอนทีละห้าชั่วโมงอะนอนไป <laughs> แต่ว่ามันน่าจะค่อนข้างเปลืองทรัพยากรนะถ้าเราทำแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเราอย่าไปโดนอะไรฆ่านะครับ โอเคขอนอนอีกสักห้าชั่วโมงให้มันเช้าแล้วกันเดี๋ยวเราจะได้ไปที่อื่นบ้าง หวังว่าเลือดจะเต็มแล้วนะครับ เป็นไงครับพวก อ่าเลือดเกือบเต็มครับโอเคเก็บถุงนอนมาครับผมแต่เดี๋ยวขอดูให้ครบทุกที่ก่อนนะครับว่าในนี้มีอะไรบ้าง อ่าเหมือนในนั้นจะเป็นห้องอะไรอ๋อเป็นห้องควบคุมนะฮะเราเข้าไปมาแล้ว โอ้มีศพอยู่ตรงนี้ครับผม เยี่ยมฮะได้ flare ยาแก้ปวด ผลศพดูครับ ในศพจะมีอะไร มึงไปตายที่อื่นไปจะไม่มีอะไรขนาดนี้ <laughs> โอ้มาตายแบบไม่ทิ้งของไว้คนรุ่นหลังเลยอะโอ้โหไม่เยี่ยมเลยไม่เยี่ยมไม่เยี่ยมใช้ไม่ได้เลยอะ ไม่มีน้ำใจเลยคนตาย <laughs> คือด่าคนตายจะได้อะไรวะ <laughs> โอเคทางนี้มีทางไปเดี๋ยวขึ้นทางนี้ดูก่อนฮะ อาจจะมีคนมานอนตายอยู่แถวนี้ก็ได้ ไป โอเคในนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะไปต่อครับผมต่อไปจะเป็นอะไรฮะต้องมาลุ้นกัน โอ้ยเป็นทางลงไปอีกเหรอเนี่ยอุ้ยมีศพคนตายอีกแล้วเว้ย อย่าเฮ้ยได้ตะเกียงมาแล้วเยี่ยม เป็นไงฮะคนตาย คนตายคนตายแรงน้ำใจอีกแล้ว Broken Arrow ไม่รู้ละเก็บไว้ก่อน ไปค่อยๆลงไปดูฮะว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้นั่น หวังว่าจะไม่เจอหมาป่าแล้วนะกลัว ยายา ขอแบบ bandage เยอะๆเลยนะฮะ bandage กับยาขอเยอะๆขอเยอะๆเยี่ยมชุดเย็บผ้าไม้ขีดเพิ่มแล้วครับ จังหวะนี้โอ้โหมืดตื้อจริงๆนะที่นี่ อย่างกับเกมผีอะครับ ดูไปดูมาแม่งโคตรเกมผี
Probably useful.
เยี่ยมได้เชื้อเพลิง อ่ะเดี๋ยวเปิดดูก่อนฮะเอาอะไรที่เราไม่ใช้โยนโยนทิ้งไปบ้างก็ดีนะเนี่ย รู้สึกว่าหนักมากนะครับฮะใส่ไว้คนรุ่นหลังนะฮะเราก็แรงน้ำใจเหมือนกันนะฮะในเมื่อเขาแรงน้ำใจกับเราผู้ไฟเน่าๆใส่ไว้คนรุ่นหลังนะครับเผื่อใครเดินผ่านมา <laughs> อ่าเราจะยังไม่ลงไปชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ประตูนี้ก่อน อ๋อเป็นข้างนอกนะครับ โอเค ดูกล่องเหล็กครับมีอะไร ยังไม่มีอะไรให้เราไหนคอยดูสภาพข้างล่างสิ โอ้โหโคตรสูงอะฮะ ตกลงไปนี่มีเงือบอะฮะ ข้างล่างนั้นมีอะไรวะน่ะ น่าจะเป็นหมาป่าหรืออะไรนะฮะอยู่ข้างล่างหมาหรือหมีก็ไม่รู้ฮะ โอเคมีทางไปต่อนะฮะแต่เราจะยังไม่ไปนะครับเพราะว่าเรายังดูข้างในนั้นไม่หมดนะครับ เดี๋ยวกลับเข้าไปดูข้างในก่อน น่าจะมีอะไรอีกเยอะนะฮะ นี่มันเป็นเวลาแห่งการโดทรัพยากร อ้าว ชิบหายแล้วเข้าไม่ได้โอ้พลาด ต้องกลับไปเข้าใหม่นะฮะต้องลงทางนี้เลย โอ้ผมนี่เงือบเลยครับ ไอเราก็นึกว่าจะเป็นประตูแบบเปิดแล้วเข้าเข้าได้โอ้โหพลาดมากโอเคเหมือนจะมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นนะฮะไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่า หมาป่าครับผม ท็อตเราโอเคเดี๋ยวจุดท็อตจุดท็อตเพิ่มฮะ ไม่รู้ว่าจะสู้กับหมาป่าได้เปล่านะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดู มันมาแล้วครับท่านผู้ชม ตอนจังหวะที่มันกระโดดเข้ามาเราต้องตีมันฮะ อ่าโดนเลยโอ้ ติ๊ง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  เออเออเออไปฮะจังหวะนี้ อย่าไปกลัวมันอีกฮะ จุดไฟเราไปสู้กับมันเลยครับ ไหนๆก็มันกัดกูแล้วกัดกูเหรอคิดว่ากูจะยอมเลยหมาป่ามึงกลับมา อ่ะ อ่ะ ไม่ไม่โดนวะ ไปไหนไปไหนมามา ไฟกันไหมล่ะไฟกันไหมล่ะไฟกันไหมล่ะไม่โดนอีกแล้ว เออ อะไรวะ มันจะวิ่งไปวิ่งมาทำไมเนี่ย มันไม่โดนเฮีย เราตีมันไม่ได้แล้วว่าตอนนี้เราเหนื่อยอะฮะ แต่ตอนนี้หมาป่าอ่อนแรงอยู่อะอยากฆ่ามันอะ คือผมก็นึกว่ามันจะอ่อนแรงแล้วนึกว่าจะฆ่ามันได้ฮะโอ้โหจังหวะนี้ต้องไปแล้วฮะ โอ้โหไม่รู้จะเอายังไงเลยทีนี้ กลับเข้าไปก็ไม่ได้ด้วยฮะต้องเดินต่ออย่างเดียวฮะท่านผู้ชมคือถ้าเราไม่เหนื่อยเราอาจจะฆ่ามันได้นะครับโอ้โหพลาดมากเลยตอนนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือ เราต้องการที่พักนะครับด่วนๆนะฮะที่พัก โหพลาดมากนะฮะที่ออกมานะฮะ ต้องรีบหน่อยฮะตอนนี้หนาวมากจริง เฮ้ยมีถ้ำเว้ย อย่าบอกนะว่าถ้ำหมี <laughs> ถ้ำหมีนี่แย่เลยเนี่ย ไม่รู้ล่ะเจอถ้ำฮะเข้าถ้ำไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่ามีอะไรไหมอะฮะแต่อาจจะกันหนาวเราได้นะอาจจะพออาจจะพอทำอะไรได้หรือเปล่า หรือว่าเป็นถ้ำหมีฮะเราต้องมาดูดีๆนะฮะ ดูดีๆมีให้ดู ไม่เป็นไรฮะถือ flare น่าจะไล่หมีได้อยู่มั้ง เย็ดเข้าถ้ำเว้ย โอเคในถ้ำนี้อุ่นขึ้นหน่อยฮะ ดูจากแถวนี้ไม่น่าจะมีหมาอะไรนะฮะ ถ้าเรานอนตรงนี้แล้วจะตายไหมเนี่ย ขอนอนสักชั่วโมงได้ไหมอ่ะมันหมดแรงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวถุงนอนมาไหมเนี่ยโอเคเอาถุงนอนมาเว้ย สักแป๊บได้ไหมอ่ะ เสี่ยงชีวิตครับมาดูว่าจะตายไหม อย่ามีหมานะ อย่านะ อย่านะ อย่านะโอเครอดเว้ย รอดเว้ย อ่ากินน้ำก่อนฮะจังหวะนี้ โอ้ยค่อยชั่วที่เรากินน้ำมานะครับ กินขนม โอ้โห อันนี้เพิ่มแคลอรี่เยอะมากอะท่านผู้ชม แลมฮะ โอเค นอนต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ไม่มีอะไรอยู่แถวนี้นะครับ ไปดูต่อนะครับว่ามีอะไรไหมในนี้นะครับ ถ้าเป็นถ้ำหมีนี่งานหยาบนะครับ โอเค เราได้หนังกับเนื้อกวางมาฮะ แยกส่วนมันมา แม่งที่นี่คือที่ไหนวะเนี่ย ดูไม่ค่อยน่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าเข้ามาเลย ขออนุญาตซ่อมเสื้อผ้าก่อนนะ อะไรที่มันจะพัง น่าจะซ่อมได้อยู่มั้ง แม่งในถ้ำจะมีอะไรวะ แม่งน่ากลัว มีทางแยกสองทางครับท่านผู้ชม เริ่มมืดแล้ว จุดไฟครับ คือแน่นอนว่าไฟอันนี้มันจะล่อหมาป่านะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนไฟให้ทันนะครับโดยการกดหนึ่งนั่นเอง โอเค ค่อยๆดูไปเรื่อยๆฮะ โคครับผม เยี่ยมได้ถ่าน ถ่านนี้ทำให้เราจุดไฟได้ง่ายขึ้นแล้วไฟอาจจะอยู่นานนะครับ โอ้โห เสียงแม่งสยองจริง หวังว่าคงจะไม่มีสัตว์ร้ายอะไรนะฮะ อาจจะให้เรามาเก็บพวกแร่อะไรก็ได้ นะครับ อย่าเพิ่งไปตีตัวไปก่อนนะครับ ยังไม่ยังยังยังไม่เจออะไร แต่ยังโชคดีที่ในนี้มันอุ่นนะครับผม ดีกว่าอยู่ข้างนอกแล้วกัน โอเค ลองเดินเข้าไปลึกขึ้นครับ มาดูกันว่าในนี้จะมีอะไรนะครับ อาจจะเป็นทางออกก็ได้นะครับ อาจจะเป็นทางออกอีกเชื่อมหนึ่งหรือเปล่า ทำให้เราไปอีกอีกที่หนึ่งไง อ๋อ มีถุงนอนในนี้ฮะ มีกองไฟให้เราด้วย น้ำก็หมดนะฮะ จังหวะนี้ โอเค กินเนื้อหมาป่าไปฮะ อ่าฮะ เมื่อกี้ผมเห็นก่อกองไฟ น่าจะได้อยู่หรือเปล่า อ่า เยี่ยมฮะ โอเค รู้สึกต้องนอนตรงนี้แหละฮะ โอเค ทำเนื้อกวางดิบก่อนนะฮะ โอเค ปรุงอาหารให้เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ต้องเก็บพวกขาเฟอร์นิเจอร์นะฮะมาใส่ครับ น้ำเราก็จะหมดนะฮะ ต้องทำน้ำมากินนะครับ นอนครับผม ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแห่งการนอนนะฮะ วางชุดเครื่องนอนโตโต้ครับแล้วก็นอนเลยฮะ นอนขอนอนเยอะๆเลยนอนแปดชั่วโมงเลยได้ปะ หวังว่าชีวิตจะดีนะครับตื่นขึ้นมาเลือดจะลดหรือเปล่านะฮะต้องมารอดูนะครับแต่ว่าเราก็กินอะไรไปเยอะแล้วนะไม่น่าจะเลือดลดนะฮะ เคเลือดเก้าสิบสี่เว้ยโหชิลเลยทีนี้ นี่ไงมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้เว้ย เยี่ยมทางนี้ไปได้ครับผม โอเคครับโหถ้ำยังมีอะไรอีกนะฮะยังลึกลึกลับซับซ้อนมากนะครับ โอเคดื่มน้ำ คือคือเปลืองตะเกียงอะฮะไม่อยากใช้ตะเกียงให้มันหมดเลย เดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะครับ โอเคทรัพยากรอาหารเราก็เริ่มน้อยลงแล้ว เพราะมัวแต่วนอยู่ในนี้ฮะ โอเคแต่ถ้าไม่จุดไฟก็ไม่ได้ครับ ไม่งั้นนี่มีมีงานตกแน่มีงานตกลงไปตายแน่ๆครับ โอเคค่อยๆไปฮะ ค่อยๆไปค่อยๆไป มันจะต้องมีทางออกสิครับในถ้ำนี้ แน่นอนว่านั่นต้องเป็นทางออกนะครับ ใช่ไหม หวังว่าจะใช่หรือไปต่อนะครับน่าจะไปต่อ โอเค ขอให้ในถ้ำนี้มันไม่มีพวกสัตว์อะไรสักอย่างนะครับ นี่เป็นความปรารถนาเดียวที่ผมอยากได้ยินนะครับ เย้ ทางออกเว้ย มันแหลมอะ โอเคเยี่ยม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  ออกแล้วเว้ยออกแล้วเว้ยไปไหนต่อไปไหนต่อ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรามาอยู่ที่ไหนแล้วนะครับเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับว่าเราจะไปไหนต่อนะครับโอ้โหวันนี้ได้ผ่านมาทั้งที่ปั๊มน้ำนะฮะในถ้ำนะครับยังไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกในโลกอันกว้างใหญ่นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับเย้ฝากติดตามต่อด้วยนะวู้